สวัสดีจ้ะพี่น้อง พี่น้องจะพามาเบิ่งดอกไม้ ดอกไม้ที่ว่าถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเอ่อตอนนั้นพี่หานตัดหญ้าพี่น้อง งามงาม ปลูกง่ายโตเร็ว เสียบอย่างเดียวพี่น้องเสียบแล้วก็เกิดหนาวไม่ตาย ฮ้อนบ่ตายหนาวเปลี่ยนสีหนาวหนาวสิเปลี่ยนสีเป็นสีแดงพี่น้อง จะได้แนวบ่ ข้อยสิแบกไปเมืองไทยถ้าได้ไป <laughs> คุ้มค่าที่สุดเลย มันสิเป็นต้นวีวาสเนาะ เขาก็ขายอยู่ตามที่ว่าร้านขายดอกไม้ บ่สวยงามสวยงามพี่น้อง เดี๋ยวมีอีกอ้อมเลย พี่น้องพระเจ้าเบื้องต้นผักกุมข่อย อันนี้อันนี้กุหลาบด้วยนี่ อันนี้กุหลาบ เดี๋ยวอีกไม่นานก็ได้จะได้ชมแล้ว ตอนนี้ผักกุมเป็นใบแล้วนะคะ อยู่หน้าบ้านค่ะ ตอนนี้ผักกุมเป็นใบนี่ต้นที่ข่อยปีนกับเมลานี่เห็นว่าพี่น้อง ต้นปีก็เป็นใบแล้วเขียวชอุ่มพุ่มสวัย นี่หน้าบ้าน นี่พี่น้องอีกทางหนึ่งพวกเจ้าฮู้บ่ข่อยตาเฮ็ดข่อยเด้นี่ตาเฮ็ดข่อยห้าง ข่อยบ่เอาถิ่มเด้เอาตาเฮ็ดมามาเฮ็ดเอ่อ ใส่อ่าดอกไม้ นี่ เป็นจังซี่เดี๋ยวเสียหมูเจ้าเบิ่ง นี่ข่อยเสียบไว้จังซี่เห็นบ่ เกิดหากบ่ตาย สิตอนหน้าหนาวพี่น้องตอนหน้าหนาวเดี๋ยวสิหาซื้อฝรั่งให้เบิ่งอุ้ยแต่ว่า บ่ต้องฮู้ชื่อดอกเนาะดอกสีเหลืองสีเหลืองเออเฮอเนาะ <laughs> งามงามพี่น้องมันคุ้มค่า คุ้มค่าหมองใดเตหนาวบ่ตายเสียบหมองใดเกินหมองหันเพราะว่าดอกชนิดนี้ชอบเสียบเด้อพี่น้อง ว่าผักกุมข่อยเซาแล้วบัดนี้เซาเป็นดอกแล้วมีแต่ใบ นี่นี่ข่อยมาเสียบข่อยเสียบไว้ทั่วที่พี่น้องเพราะว่าข่อยมักเสียบ มันคุ้มค่าหมองที่ว่ามันบ่อั่น มันบ่ตายนี่เสียบไว้หมองใดก็ขึ้นหมองหันเบิ่งดอกไม้เบิ่งดอกสีเหลือง แล้วเวลาดอกเบิดจังซี่ก็ อ่าใบเป็นใบประดับ เฮาบ่รดน้ำก็ได้ งามเนาะมื้อเจ้าว่าบ่ สวยสวย นี่พี่น้องใส่กระถางก็สวย ใส่กระถางก็สวยค่ะเห็นปะ สีสีสีเพิ่นเปลี่ยนเองเด้อพี่น้องสีแดงนี่คือเปลี่ยนเอง มีหญ้าแซมมาล้อมมาแหลมเด้อพี่น้องมีหญ้าแซมใส่กระถางก็สวยเด้อ สวยเนาะพี่น้องเนาะ ฟังฟังเสียงนกเขาฝรั่ง สีแดงสิเปลี่ยนบัดนี้เวลาหน้าร้อนสิเป็นสีเขียวเด้อพี่น้องนี่ กดหน้าหนาวมันสิเปลี่ยนเป็นสีแดง เสียบเด้อพี่น้องเสียบอย่างเดียวนี่เสียบสวยเสียบไปทั่วที่ทั่วแดนก็สวยเด้อพี่น้อง โอเคค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะบางครั้งกันเพิ่นนั่น เพิ่นทำความสะอาดบ้าน <laughs> ข่อยมาถ่ายเอาคลิปบายบายขอบคุณทุกกดติดตามขอบคุณทุกกำลังใจนะคะพี่น้องเด้อ ขอให้หมู่เจ้าโชคดีมีสุขรักษาสุขภาพกันทุกคนเด้อพี่น้องบ๊ายบายจุ๊บๆ